สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง damage ลึก damage ลึกขึ้นคืออะไร หาได้จากไหนบ้าง คลิปค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่า สาระมาเต็มยังไง ไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นเลย ผมจะอธิบายว่า damage ลึกเนี่ย พอแปลจากภาษาอังกฤษมันแปลว่า damage amplify หรือขยาย damage มันไม่มีคำอธิบายที่ตายตัวนะครับ เพียงแต่ว่าค่าพวกนี้เนี่ย ผมจะไปเจอกับพวกเกมอื่นๆ เกม Ragnarok เกมนู้นเกมนี้ Damage Amplify ความหมายของมันแปลตรงๆก็คือ มันเป็นการเพิ่ม damage ของเรา damage ที่เรามีเนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก โดยที่ ยิ่งมันจะเห็นผลมากๆ เมื่อ damage เราเยอะขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่า damage ตอนเรามีพลังโจมตีน้อยๆไม่เห็นผล เห็นผลเหมือนกันนะครับ แต่ยิ่ง damage เราเยอะเราก็เห็นผลเยอะ มีมากๆเข้าไว้ดีนะครับ แล้วก็เป็นค่าที่เมื่อเพิ่มขึ้นแล้ว ส่งผลต่อพลังโจมตีเราอย่างเห็นได้ชัดและมีนัยสำคัญ โอเค โฆษณาขาดนี้แล้วมาดูว่ามันอยู่ที่ไหน จะหามาใส่อย่างไร ไปชมกัน อย่างแรกเลยคือ ผมทำให้เข้าใจง่าย ผมถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ เท่าที่ผมจะถอดออกได้ที่มันเกี่ยวกับ damage ลึกนะครับ รายละเอียดข้อมูลตัวละครผมตอนนี้ damage ลึกอยู่ที่ 2.65% ซึ่งผมไม่สามารถทำให้ต่ำกว่านี้ได้ละ เพราะว่า ไปชมกันครับว่าไอ้ 2.565% เนี่ยมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ผูกมัด สหายผูกมัด ผูกมัด status รวมครับ damage ลึกขึ้นบวก 1.95% แล้วก็ ที่ได้เต็มๆเลยคือมาจากตรงนี้ครับ เลเวลผูกมัด 7 ประหลาดซือไหลเคอร์ ตรงนี้จะได้ damage ลึกขึ้นของผมอยู่ที่บวก 2.02% ถือว่าเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีนะครับ ใครมี 7 ประหลาดซือไหลเคอร์เนี่ย แล้ว ทะลวงเยอะๆ ตีบวกเยอะๆ ก็จะได้เลเวลตรงนี้สูง ค่า damage ลึกขึ้นที่ได้จากตรงนี้ก็จะสูงขึ้นครับ ต่อมาอย่างที่2ครับ วงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณเอามาดูต่อนะ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการขยับนะ 2.65 เหมือนเดิม มาดูต่อไปวงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณเนี่ย มันจะ อยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปดูที่จำลอง แล้วเราก็เข้ามาดูตรงนี้นะ นี่ เข้ามาดูไล่มาเลย มันก็เยอะแหละแต่เอาเข้า point เลยเข้า point เลยนะครับวงแหวนวิญญาณที่3ครับ วงแหวนวิญญาณที่3น่าจะของทุกอาชีพเขาเขียนไว้ว่าถ้าติดตั้งทักษะวิญญาณนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น200 damage ลึกขึ้น 10% ถ้านั้นไม่พอไปดูวงแหวนวิญญาณที่6ครับ วงแหวนวิญญาณที่6ถ้าเกิดว่า ทำเลเวลตันก็คือได้มาเลเวลตันและ 20,000 ปีเนี่ยมันจะได้ damage ลึกขึ้นเพิ่มอีก 2% ดังนั้น ผมกลับมาตรงนี้ต่อนะครับ ผมจะเอา 2.2 นะครับจุด65แล้วก็บวกด้วย 10% แล้วก็บวกด้วย 2% ก็จะเป็น 2.65 บวก 10 บวก 2 ก็จะเป็น 14.65 14.65 ถ้าผมติดตั้งวงแหวนทั้งหมดณตอนนี้ damage ลึกขึ้นผมจะต้องกลายเป็น 14.65 เริ่ม แผ่น1โอ้ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยว แผ่น6ก่อน ไปที่ตรงนี้1ครับติดตั้งทุกอย่างเลยปึ๊บ ติดตั้งทุกอย่างเลย นะครับเอาตรงนี้ลืมติดตั้งเดี๋ยว เอาซะหน่อย อ๋อตรงนี้การ์ดเยี่ยกวนผมถอดการ์ดด้วย ละ นี่ครับ 14.65 ละ ทีนี้เรามาหาต่อ มาดูสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องนะ พลังภายในครับไม่เกี่ยวข้องกับ damage ลึกนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมพยายามทำละไม่ขยับ มาดูต่อ กระดูกวิญญาณไม่เกี่ยวข้องกับ damage ลึกครับ แล้วก็กระดูกวิญญาณภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับ damage ลึกครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก บรรลุ รูปลักษณ์อะไรไม่เกี่ยวข้องมาที่สหายครับ สหายมาเลย สหายมีตัวเดียวที่เกี่ยวข้องกับ damage ลึกก็คือเยี่ยกวนครับ เยี่ยกวนเนี่ย ติดตั้งปุ๊บได้ damage ลึกขึ้น5ดังนั้นผมจะสลับมาใช้สหายแบบเต็มรูปแบบเพราะตัวอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับ damage ลึกมีแค่เยี่ยกวน ผมก็จะตั้งค่าทีมนะครับเป็นทีมที่2ที่ผมใช้ประจำ กดชืบเข้าไปเห็นไหมครับ damage ลึกเพิ่มขึ้น5เมื่อกี้ 14.65 ใช่ไหมครับบวกอีก5มันจะต้องได้ 19.65 ดูต่อนะ 19.65 ไหม ใช่ไหมครับ 19.65 แล้วทีนี้หาต่อ หมุนหมุนหลายทางแล้วหาไม่เจอแล้วครับต่อไปมันจะต้องเกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์สวมใส่นั่นเอง มาเริ่มที่ กระเป๋าแล้วกันเริ่มที่แผ่นที่6นะครับ หมวก นี่ หมวกในนี้ไม่บอกอะไรนะครับ เราก็ใส่ไป ในนี้ก็ไม่บอก นะ มาดูตรงนี้ 96 19.65 เหมือนเดิม ชิ้นต่อไปนะครับ หัวไหล่ ดูตรงนี้แล้วกันนะ ถ้ามันไม่บอกผมก็ไม่ต้องเข้าไปเช็คนะครับ ดูเสื้อ ดูแขน เข็มขัด รองเท้า ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวงง 19.65 ไหม 19.65 ไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อไปเมนสำคัญคือ 4 ชิ้นนี้ละ ใส่นี้ดิ ชิป ตรงนี้ก็ไม่บอก แอบขึ้นไหม ไม่แอบ 16.6 16 19.65 งั้นมาดูเต็มๆเลยแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยผมมี 5.85 กับ 7.85 เอา 19.5 มาบวก 5.85 บวกแล้วก็บวกอีก 7.85 นะครับ เท่ากับ 33.35 จดไว้ 33.35 ไปดูซิว่าใช่ไม่ใช่ ใส่นี่ไป 33.35 เป็น 33.37 37 นี่เป็นความคลาดเคลื่อนได้เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะเป็นการคูณเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันบวกขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์มันดิ้นได้นิดหน่อยไม่เป็นไรงั้นจดใหม่เป็น 33.37 คลาดเคลื่อนแค่ 0.02 เองช่างมาเถอะนะครับ ต่อไปมาดู ตัวนี้แหละตัวหนักๆเลยแหละ นี่ เขาบอกว่านะ แปลงนะครับ ให้เลเวลให้ damage critical บวก175แล้วก็แปลง damage critical 3% เป็น damage ลึกขึ้น คราวนี้ยากละมันจะคำนวณยากละ ก็มาดูกัน แปลง 3% เป็น damage ลึกขึ้นแล้วให้175เราก็มาดูที่นี่ ไม่ใช่ดิ ดูที่นี่ damage critical ผม259ใช่ไหมครับ damage 259เอ้ย damage critical 259ทีนี้เราก็เอาไปคูณกับร้อยละ3อ่ะ ร้อยละ3มันก็จะประมาณ6 7 8ประมาณสัก8น่าจะประมาณสัก8แล้วกันตีว่า8เดี๋ยวผมใส่ไปมันน่าจะกลายเป็นบวก8อาจจะเป็น 41.35 นะเราดูกัน อ๋อ36นะครับ 36.87 ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ ขึ้นตรงนี้เพราะตัวนี้เป็นตัวนี้นะไปเป็น damage ลึก อ๋อ ต่อไปมาตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็จะแปลง level critical ครับ 3.5 แปลงเป็น damage ลึกขึ้น ก็มีอยู่ประมาณ200 กว่าก็น่าจะสักประมาณ7มั้ง ได้มา53นะครับ 53.89 ละ 53.89 เหลืออะไรอีก เหลือการ์ดวิญญาณ การ์ดวิญญาณไม่เกี่ยวข้องกับ damage นะครับเพียงแต่ว่า เมื่อใดก็ตาม ที่เรา ใส่ ที่เรามีค่า damage ลึกขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย ที่อยู่กับ3ตัวเนี้ย ที่มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เนี่ยแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ มันก็จะ เพิ่มทวีคูณเข้าไปอีกดังนั้นผมจะติดตั้งการ์ดละ แผ่นหนึ่ง ค่า status ผมเปลี่ยนแปลงมหาศาลนะครับ critical ไป307 damage critical ไป467นะครับดังนั้น เบ็ดเสร็จ ผมก็จะมีค่า damage ลึกอยู่ที่ 64.9 ครับ จากพลังของประดับ3ชิ้นถ้าใครคิดว่านะครับถ้าใครคิดว่า การ์ดเกี่ยวข้องกับ damage ลึกขึ้น ไม่เกี่ยวนะครับผมก็ลืมบอกไปทำให้ดูแล้วกัน จริงๆมันเป็นการขยายจากค่าพวกนี้แหละมาดู damage ลึกขึ้นของผม damage ลึกขึ้นของผมตอนนี้ 19.65 19.65 เดี๋ยวถอดการ์ดออกหมดเลยหมดเกลี้ยงครับเนี่ยไม่เหลือเลย ดูว่า 19.65 ไหม 19.65 ครับ เดี๋ยวผมกลับไปใส่การ์ดคืน แล้วก็ ติดตั้ง อันนี้ลงไปใหม่ ก็จะกลายเป็น 64.9 ทำไมมันถึงขึ้นโหดขนาดนั้น ดูอีกทีหนึ่ง ที่สร้อย นะครับสามารถทำ damage ลึกขึ้นได้บนกับล่าง บนกับล่างนะครับ ที่ต่างหู ไม่เยอะมากนะครับแปลง level damage critical เป็น damage ลึกขึ้นเดี๋ยวลองดูโดดๆมันตัวเดียว ลองถอดดูนะครับลองถอดดูก็จะเป็นเดี๋ยว 55.24 นะครับ 55.24 พอใส่ปุ๊บ 60 62นะครับ5ประมาณ9นะครับประมาณ9ตัวนี้ที่มันจะหนักคือตัวนี้เนี่ยมัน เห็นไหมว่ามันมี damage ลึกขึ้นจากตัวประทับตัวนี้ ตัวนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีประดับแดงแต่อยากได้ damage ลึกขึ้น 11% เราก็ไปทำตัวนี้มา มันจะอยู่ที่แรกครับแล้วก็ เครื่องประดับ Starlight อัพดาว Starlight 3ดาวตัวนี้ เป็น damage เป็นประดับยอดนิยมครับที่ พวกคนที่ เล่นไปไกลๆแล้วเขาใช้กัน damage ลึกขึ้น เนี่ยบวก11แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ประดับแดงมาเอามาตีตรงนี้ได้ไงมันก็คุ้มค่าครับ ผมจะได้บอกว่าประดับแดงน่าทำแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประดับแดงคลิปที่แล้วมีนะครับเดี๋ยวประมาณท้ายคลิปมันจะพาไปลองดูก่อนแล้วกันนะ โอเค579965ไม่ใช่ละ <laughs> นี่ไม่ใช่ตัวผม ผมต้องลืมใส่อะไรสักอย่าง ผมนี่แหละผมไม่อยากเข้าอยากถอดเนี่ย โอเค ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมลืมใส่อะไรไปเดี๋ยวผมไปค้นหาของผมเองแล้วกันหลังจากคลิปนี้งั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ถ้าใคร สนใจอยากแชร์ยินดีครับ แชร์ให้เพื่อนได้รับชมให้คลิปผมกว้างไกลออกไปนะครับแล้วก็ ถ้าใครต้องการให้ผมดูตัวละครให้ก็ติดต่อมา ที่เพจนะครับแต่มีค่าใช้จ่ายนะ งั้นก็ ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ